ดู YouTube มีลิงก์ YouTube สักอันหรือยัง
ยัง
พี่หาไปแล้ว
ยังครับหาแต่ PowerPoint ไปครับ
ไว้ลงคนเลยคนสดเลย คนสดเลย แต่ชื่อบทมาค้น
ครับ เฮ้ย
ชื่อบทที่เราต้องการจะค้น เรื่องบท มีไหมครับมีอะไรตรงไหมการประยุกต์ใช้ นะ
แชร์
การประยุกต์ใช้การศึกษาและทำงานการศึกษาและทำงานจริงๆมันคือ work study การศึกษาเวลา ไม่มีใช่ไหม การประยุกต์ใช้ work study เลยสิ ภาษาอังกฤษ
W R ใช่ไหมครับ R O เดี๋ยวครับแป๊บ การประยุกต์ study
อยู่นะลองดู สมมติว่าการประยุกต์ใช้งานนะครับ Work Study 7 ขั้นตอนการศึกษางานนะครับ ปิดหยุดไว้ก่อนครับหยุดเดาก่อนสมมติเราจะเอาอันนี้นะครับ ดูครับสามคน เราไป copy URL ครับ URL ด้านบน copy URL YouTube มาดูวิธีที่ไม่ต้องดาวน์โหลด YouTube นะครับ copy link YouTube แล้วกลับที่สภาเทียนครับ กับที่สภาเทียนเครื่องหมายบวกครับไปที่เครื่องหมายบวก ด้านล่างทางซ้ายครับCreate Portal Create Portal ครับ เอาเราลิงก์ไปวางข้างล่างครับ ลิงก์วางข้างล่าง
นี่ใช่ไหมครับ
ตรงนั้นครับ Create from link ลิงก์วางข้างล่างครับ แต่นี้ title มันเราไป copy ลิงก์copy ชื่อใน YouTube มาครับ ชื่อ YouTube คือตรงนี้ครับ โอเค พี่มา แล้วก็ไปใส่ตรงช่องข้างบนครับ title โอเค คลิกที่ปุ่ม create ครับ เราจะได้ลูกกลมๆมารูปหนึ่งเห็นไหมครับ
อ๋อ
ตรงนี้เราคลิกไปเลยครับปึ๊บมันก็จะ let yes let's go จะไป YouTube เลย
อ๋อ
โอเคครับอันนี้วิธีถ้าเราไม่อัปโหลดแบบ
โอเคครับ
ถ้าเราไม่อัปโหลดแบบ รถยนต์ก็ใช้แบบนี้ก็ได้
ครับ
อันนี้คือจะไม่เปลือง หน่วยความจำในห้องสมาธิเรา ลิงก์ที่เป็น นั่นไอ้นั่นก็ได้เอาไป นะครับ แต่ถ้าทำได้ก็อัปโหลดใส่ไปเลยเอาไป